สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะสำหรับหนองบัวลำพูอนุกรรมการอ้อยระดับท้องถิ่นเขต ยี่สิบหก หนองบัวลำพูนะคะ เสนอทางออกจัดการเศษใบอ้อย ดันอ้อยสดเข้าโรงงานมากขึ้น รัฐต้องลดภาษีนำเข้าเครื่องจักรให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ซื้อรถตัดอ้อยได้ง่ายนะคะ ส่วนการจ่ายเงินชดเชย ให้แก่ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน รัฐบาลต้องมีความชัดเจนและจริงใจช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ที่ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำพูชั้น สาม ค่ะ ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ก็มีเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการอ้อยระดับท้องถิ่นเขต ยี่สิบหก ค่ะ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรและสหกรณ์จังหวัดพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัด ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคสี่ เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทรายเขตห้านะคะ ผู้แทนโรงงานน้ำตาล ผู้แทนสมาคมชาวไร่อ้อยเป็นต้นค่ะ ที่มีการเข้าร่วมประชุม งานนี้นะคะ ทั้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ เป็นผู้ดำเนินการจัดประชุม ซึ่งก็มีที่ประชุมนะคะ มีมติก็คือ หนึ่ง สนับสนุนให้มีการเพิ่มจำนวนรถตัดอ้อยในพื้นที่ เพื่อเพิ่มปริมาณอ้อยสดเข้าสู่โรงงาน ทั้งนี้ควรมีการลดภาษีนำเข้าเครื่องจักร เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงได้ง่าย สอง รัฐบาลนะคะ ควรมีความชัดเจน เกี่ยวกับการจ่ายเงินชดเชยให้แก่ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานก็คือเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการนำไปใช้จัดการเศษวัสดุในไร่อ้อยของตนเองค่ะสำหรับเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ก็ได้กล่าวว่าการจัดการใบอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยวนะคะ โดยใช้รถสางใบอ้อย แต่ต้นอ้อยต้องไม่ล้มนะคะ ก็คือ หนึ่ง รถสางอ้อยใบอ้อยขนาด สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ โดยขยายระยะห่างระหว่างแถว หนึ่งจุดห้า เมตร ใช้รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กติดพ่วงด้วยเครื่องใบสางอ้อย สอง ใช้มอเตอร์สางใบอ้อยเหมาะสำหรับแปลงเกษตรรายย่อยค่ะ ใช้ระยะห่างระหว่างแถวประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ สำหรับ สี่ นะคะ ก็คือแรงงานตัดอ้อย รัฐควรที่จะผ่อนปลนให้แรงงานต่างชาติเข้ามาตัดอ้อยได้ง่ายขึ้นในห้วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่ผ่านมาขั้นตอนการปฏิบัติยุ่งยากและก็ค่าใช้จ่ายต่อหัวค่อนข้างสูงด้วยค่ะ ส่วนการจัดการใบอ้อยหลังเก็บเกี่ยวนะคะให้มีประสิทธิภาพนั้น มีแนวทางที่ดี มีแนวทางก็คือดังต่อไปนี้ ควรขายส่งโรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะคะ สอง จัดการใบอ้อยแบบสับลงดิน ก็เพื่อที่จะใช้เป็นปุ๋ยนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทางออกของคณะอนุกรรมการอ้อยระดับท้องถิ่นในเขต ยี่สิบหก จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ